มาเดินเห็นพี่บินเดินพี่น้องเพิ่นมาวิ่งอยู่นี่ <laughs> เฒ่าแก่หาดหาร <laughs> มาวิ่งแถวนี้ โอ้ขยันเนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอด เออเถอะ Mith Wang ก็มาครั้งแรกพี่น้อง บ่มีหยังก็ย่างไปคุยกันไปพี่น้อง ให้โควิดหายก่อนบ่หายก็ให้เขาเปิดประเทศดีๆแล้วก็ Mith Wang สิไปหาถ่ายบ่งามๆไปเยอรมันแหน่ ไปหลายที่แหละ ตัดสินใจว่าสิไป ตอนแรกก็ว่าสิไปแล้วบัดนี้มีโควิดมาก็เลย โอ้ย ตอนนี้ก็บ่ได้ไปไส ให้ประเทศเปิดดีๆก็ พอจะได้ออก เปิดหูเปิดตา Mith Wang ก็บ่ได้สู้ไปไสดอกพี่น้อง พู้นแหละมีโอกาสก็สิไปเมืองไทยเมืองลาวพู้นแหละ ว่าอากาศ มันร้อนเนาะ Mith Wang สู้แดดบ่ได้ ถ้าไปแล้วเป็นไข้ ถูกร้อนหลายก็อยู่บ่ได้พี่น้อง เงียบสงัด สงบดีแท้ๆแถวนี้พี่น้อง เสียงนก อากาศบริสุทธิ์ โอ้ เออเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อบ่อนนี่ เทื่อหน้าคันรู้ก็สิ มาย่างเล่นแถวนี้แหล้วดีนี่อากาศดีขนาด อันนี้ Mith Wang ย่างมาประมาณ สี่กิโลเมตรพี่น้อง อ้อมโคลัมบูมา พู้นแหละย่างฮอดสิบกว่า สิบกว่าหลักแล้วจั่งกลับ อันนี้แดดบ่ทันฮอดแปดโมงติตอนนี้บ่ ใกล้แล้ว ย่างมาโดนโดน อากาศบริสุทธิ์ขนาด โอ้ มีน้ำพร้อม เบิ่ง อ้าวเป็ดตื่น <laughs> บ่ต้องตื่น <laughs> โอ้ งามขนาด อุ้ย ฝูงเป็ดพุ่นนะ เออ เอาบ่กวนละ อุ๊บล่ะ บินแล้ว โอ้ Mith Wang บ่เคยมาย่างอยู่นี่จักเทื่อมันครั้งแรกพี่น้อง อากาศดีดี สุดยอด อู้ โอ้ ฮ้อนๆมานี่เห็น เห็นอากาศจั่งซี้มันก็ยังว่าอยากเห็นน้ำคือว่าเย็นเย็น มื้อหน้าจั่งขึ้นไปโรงแรมตอนนั้นไปกินกาแฟอยู่ทาง เอ้ย รู้บ่อนแล้วบัดนี้ Mith Wang บ่เคยมาย่างจักเทื่อ มีแต่ขี่รถผ่านตลอด อันนี้มีแต่ลาวสเบเกินเด้เนาะ
มีไหม
อันนี้ อันนี้แถวนี้มันเป็นหยัง
อ๋อชิติไก
จิติกายหรือบ่นี่ อ้า
ชิติไกอยู่
เออคันซั้นก็ต้องอยู่นำกันแหละ เมืองใหม่เนาะ ไปเนี่ย ทางไปวีชัย ก็มาเจอร้าน ร้านอาหารบุฟเฟ่ของเอ่อคนคนลาวพี่น้อง มองโกฟิวชั่น ตอนนี้ไปก็ปิดอยู่บ่ทันเปิด ร้านเพิ่นก็ใหญ่ อาหารก็แซ่บ แล้วเพิ่นก็มีดนตรีพร้อมพี่น้องเฒ่าแก่มันก็เล่นดนตรีเอง ก็ถือว่า สุดยอด ถนน สโกน Allée de Stockholm โอเค Mith Wang ก็เดินเรื่อยเปื่อยพี่น้อง ออกมาตะบอนนั่นน่ะสระน้ำ ก็มาเลาะเบิ่ง เพราะบ่ได้ผ่าน หลายเดือนแล้วแถวนี้ เห็นมาเก็บภาพไว้พี่น้อง ก็สิสุดแค่นี้เนาะเราก็กลับเบิ่ง กลับเบิ่งว่า เมืองก็สิเป็นจั่งซี้ อันนี้ก็มันเขาสร้างมาบ่โดนดอกพี่น้องประมาณสิบปีติ สิบปีบ่สิบปีกว่าบ่ Mith Wang ก็จำบ่ได้ สิบกว่าปีนี่แหละ ทางที่ว่าเราเห็นนี่พี่น้อง ทางนี่ อันนี้ก็แม่นอันน่ะแบบรถทำพี่น้องแบบรถอันน่ะไฟฟ้า แต่ว่าเขาใส่ล้อเอาเพราะว่า เวลาของเขาก็สิเป็นแบบรถไฟเลย มาตรงเวลาเป๊ะเลย นี่รถเมล์มานี่พี่น้องนี่ Mith Wang เว้านี่แต่ว่าทางนี่รถสิขึ้นไปเหยียบบ่ได้ ให้แต่สำหรับรถเมล์พี่น้องนี่ ด่วนแล้วก็ ถือเวลา เส้นนี้แปลว่าคือกับรถไฟ เวลาทอกันเลยพี่น้องแบบ มาตรงเป๊ะเลย เพราะรถนี่บ่สามารถจะขึ้นไปขี่เทิงได้ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วพี่น้อง แดดขึ้นละเริ่มร้อนละ มื้อหน้า Mith Wang สิขึ้นไป โรงแรมตัวนี้ไปกินกาแฟ ขึ้นไปยังเห็นวิว ของเมืองสตราสบูร์งามๆพี่น้อง โรงแรมนี่สี่ดาว Hôtel Roi du Soleil Roi Soleil ว่าสิขึ้นไปหลายเทื่อแล้วบ่ได้ไปพี่น้อง เดี๋ยวให้เขาเปิดโรงแรมก่อนสิขึ้นไปกิน ดอกไม้สวยงาม โอ้ยาวไปเลยพี่น้อง ตัวผึ้งหลายขนาด จบ พี่น้อง เรียบร้อย